สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชม หิมะค่ะ สวนหลังบ้าน เกาะต้นไม้ สวยงามค่ะ เหมือนดอกไม้เลยเป็นปุยเลยค่ะ ต้นไม้ค่ะ ต้นไม้ มาชมหิมะค่ะ หิมะตก แล้วก็วันนี้มีแดด นี่เตา เตาย่างค่ะ เตาย่างบาร์บีคิว ตอนนี้ย่างหิมะละ เหมือนทะเลค่ะ ทะเลน้ำแข็ง มีโต๊ะนั่ง นี่ค่ะ ขาวโพลนเลยขาวไปทั้งสวนเลย มีม้านั่งค่ะ มานั่ง นู่นค่ะ ขาวไปทั้งเมืองขาวไปทั้งสวนเลย ขาวไปยันทุ่งหญ้าเลยค่ะ ดูต้นต้นแอปเปิลกับต้นแอปเปิลขาว ต้นแอปเปิลต้นลูกพรุน ขาว ที่เป็นเกล็ดเลยค่ะ โดนแสงแดดเป็นเกล็ดสวยสวย เดี๋ยวพาเดินชมค่ะ เดินชม ทะเลหิมะ ทะเลน้ำแข็ง อันนี้เอ่อ ทำมารีนทำทำโพลีนอะไรฝรั่งเขาเรียกเนี่ย ไปออกกำลังกายค่ะ ไปกระโดดดึงๆหิมะเกาะเต็มเลยค่ะโอ้หนาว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 มือดูค่ะเครื่องเครื่องเล่นเครื่องเครื่องกระโดดออกกำลังกายของเด็กๆมีแต่หิมะหนาวหนาวหนาวนู่นค่ะ ทุ่งหญ้ามองเห็นทุ่งหญ้านู่นแต่ตอนนี้ไม่เห็นหญ้าแล้วเห็นแต่สีขาวขาวขาวไม่มีหญ้าให้เห็นแล้ว วันนี้แสงแดดอ่อนๆอันนี้ต้นเอ่อลูกลูกพีชค่ะ ต้นลูกพีชนี่ต้นใหญ่ๆนี่เอ่อเชอรี่ค่ะเชเชอรี่ พาชมสวนค่ะ อันนี้ต้นเอ่อคริสต์มาสค่ะ อันนี้น้ำแข็งเอ่อละลายแล้ว หิมะละลาย อันนี้ต้นเอ่อแอปเปิลค่ะ ต้นแอปเปิล นู่น มองเห็นหมู่บ้าน ขาวทั้งหมู่บ้านเลยค่ะ นี่ต้นคริสต์มาส เสียงเด็กๆเล่น ขาวโพลนเลยค่ะ